อ่ามันคลิกเองครับผม โดยที่เราไม่ต้องคลิกครับผม ผีช่วยคลิกนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ นะครับ ใช้โปรแกรมช่วยคลิกนะครับช่วยคลิกให้เรา auto click นะครับฝากติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่รักทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมานะครับ สอน การใช้โปรแกรมนี้เลยนะครับให้พิมพ์คำว่า Auto Click นะครับแบบฟรีๆง่ายๆเลยนะครับ จะบอกว่าสอนก็มันกะเกินไปนะครับมันง่ายมากครับผม ก็ ให้ดูสำหรับคนที่ไม่เป็นนะครับหรือกำลังหาโปรแกรมช่วยคลิกนะครับก็ตามนี้เลยนะครับผม ง่ายๆเลยนะครับฟรีๆ โอ้เน็ตช้านะครับ ก็ต้องขออภัยอย่างสูงเลยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ อ่านะครับ Auto Clicker นะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่ได้ชำนาญเท่าไหร่ภาษาอังกฤษนะครับ ก็นี่ครับโปรแกรมนี้เลยนะครับผม ง่ายๆเลยนะครับ นะครับผม โปรแกรมจะเป็นแบบนี้ครับอ่านะครับ สองเมก จุดเก้านะครับจุดเก้า เอ็ม บี นะครับเก้าสิบ เอ็ม บี สองเมกกว่าๆนะครับก็เล็กนะครับ ไม่ได้ ใช้ พื้นที่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ สบายๆนะครับก็โหลดไปเลยนะครับ แต่ สองเมก ก็ช้านะครับถ้าเน็ตช้า เหมือนเครื่องผมนะครับ โอ้เสียงรบกวนเยอะจัง ก็ต้องขออภัย นะครับเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ก็ดาวน์โหลด เสร็จแล้วนะครับติดตั้งเสร็จแล้ว ก็มาเริ่ม ใช้กันเลยนะครับ โดยที่ ไม่ได้ยากนะครับ จะต้อง ให้สิทธิ์ในการรุดก่อนนะครับสำหรับ เครื่องไหนที่ยังไม่ได้รุดนะครับ ก็ต้องรุดก่อนนะครับถึงจะใช้โปรแกรมนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้จักว่า root คืออะไรนะครับ ก็ลองศึกษาดูก่อนนะครับ ใน YouTube หรือว่า Google ก็มีเยอะนะครับ ศึกษาก่อนให้ดีๆนะครับ มันมีข้อดีและข้อเสียนะครับ มากมายนะครับ ถ้าพูดง่ายๆเลยนะครับ การ root ก็คือการเปิดสิทธิ์ ให้โปรแกรมเข้าถึงในระบบ System ได้นะครับ ให้มันเข้าถึงในระบบได้นะครับ ให้มันทำงานอย่างเต็มอย่างเต็มที่นะครับ อ่าดูนะครับ มันกดเองเลยนะครับ มันคลิกเองนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ อ่าดูนะครับ ผมใช้ในการ รับแอดนะครับ โดยง่ายๆเลยนะครับ ก็คือ นะครับใช้โปรแกรมนี้ปุ๊บแล้วก็นะครับ ชาร์จแบบ ชาร์จแบตเตอรี่ก็ทิ้งเลยนะครับ ตั้งตรงนั้นเลย รอให้มันรับเพื่อนเสร็จ ค่อยมาเล่นนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเหนื่อยนะครับ ไปกดกดเออไม่ต้องเสียเวลานะครับ ใช้โปรแกรมนี้เลยนะครับ แบบฟรีๆง่ายๆครับผม ผมไม่ได้แนะนำโปรแกรมนี้โปรแกรมเดียวนะครับ โปรแกรมอื่นก็มีมากมาย แต่วันนี้ก็แค่จะมาลอง โปรแกรมนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ วิธีการใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนแบบง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องมีความรู้ก็ทำได้นะครับ อ่านะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ หน้าตาของมันนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่กำหนด ของระยะเวลาต่อครั้งในการในการ คลิกนะครับ เดี๋ยวผมตั้งเป็นหนึ่งวินะครับ ตรงนี้จะเป็นนะครับ ว่าให้มันใช้งานให้มันคลิกคลิกแบบนี้นานแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวตั้งเป็น สิบวิละกันนะ สิบวิ สิบวิ อ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นที่กำหนดเป้า นะครับ ให้มันคลิกตรงไหนนะครับ เราจะตั้งให้มันคลิกตรงไหนอ่านะครับ อ่านะครับ ตั้งตรงนี้เลยนะครับ ง่ายๆเลยครับ วิธีการเริ่มใช้ก็ให้กด start นะครับ ตรงนี้นะครับ ง่ายๆครับผม เด็กๆก็ทำได้เนาะ อ่าดูนะครับ มันก็คลิกเองเลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ อ่าดูนะครับ จากเพื่อน ห้าร้อยกว่าคนก็เหลือ พันกว่าคนแล้วนะครับ ก็ มันง่ายมากครับผม ผมก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ฝากติดตามให้ผมด้วยนะครับ อ่านะครับ ก็หมดไปแล้วนะครับ ก็สวัสดีนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิป